เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินนะครับ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ครับ ที่ดินกว้างๆหนึ่งไร่ยี่สิบสี่ตารางวานะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับ พร้อมเข้าอยู่ อยู่ในเขตเทศบาลครับ ติดถนนคอนกรีต ใกล้บ้านผู้ใหญ่บ้านด้วยครับ เป็นบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่นะครับ ใกล้วัดเสิงสางนะครับ ก็คือวัดหลวงปู่สอนนะครับ ใกล้โรงเรียน ตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำมีห้องครัวครับ มีห้องน้ำด้านนอกนะครับหนึ่งห้อง มีแทงน้ำสำรองน้ำให้ด้วยนะครับ มีบ่ออยู่หลังสวนนะครับ เอาไว้รดต้นไม้ทำสวนปลูกผักกันได้นะครับ มีดอกไม้ปลูกไว้เยอะเลยนะครับ พร้อมอยู่นะครับ น้ำมีไฟมีครับ บ้านเลขที่พร้อม ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทนะครับ ที่ดินหนึ่งไร่กับอีกสี่สิบสองตารางวาครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งดูระยะทางที่แน่นอนกันได้นะครับ หรือถ้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดดูบ้านก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ติดถนนคอนกรีตมีเพื่อนบ้านแน่นอนครับ ไม่เปี่ยวไม่ร้าง อยู่อำเภอเสิงสางนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ